นี้อยู่นะให้มาแชร์ความร่วมกันมาร่วมหาความรู้ด้วยกันแล้วก็ร่วมที่จะเดินทางอ่านหนังสือจนไปถึงวันสอบจนไปถึงเส้นชัยในวันที่มีชื่อเราบรรจุรับราชการกรมสรรพากรด้วยกันนั่นเองนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนข้อสอบเป็นข้อกอ ข้อขอข้องอข้อคอเนี่ยแหละนะครับเป็นเรียกว่าข้อกาเนี่ยให้พวกเราเนี่ยมีจำนวนทั้งหมดอยู่100ข้อนะใน100ข้อวันนี้เนี่ยเรามาดูกันนะมาคัดมาร่วมมาด้วยช่วยกันในยามนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยหนึ่งที่อาจารย์อยากจะบอกว่าข้อสอบในส่วนของ ภาษาอังกฤษเนี่ยนะวันนี้อาจารย์ไม่ได้ยกตัวอย่างแต่ที่ผ่านมาก็เป็นข้อสอบภาษาอังกฤษในเนื้อหาทั่วๆไปที่ถ้าพวกเราเตรียมตัวไปดีเนี่ยใน15คะแนนเนี่ยนะครับก็คิดว่าไม่ยากเกินควรที่พวกเราจะได้คะแนนติดมานะครับแต่อยากจะนำเสนอในส่วนของ85ข้อใน2ตำแหน่งนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าในเรื่องที่2ตำแหน่งนี้จะต้องเจอก็คือเรื่องเกี่ยวกับประมวลรัษฎากรนะครับหรือที่อาจารย์บอกว่าเรื่องเกี่ยวกับภาษีนั่นแหละนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีธุรกิจเฉพาะอากรสแตมป์นะครับเรื่องภาษีมรดกแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับกรมสรรพากรสรุปว่ามวลรัษฎากรเนี่ยนะต้องดูเกือบหมดนะเนื้อหาสาระออกข้อสอบเนี่ยคุมเลยนะครับคุมมานะครับใน85ข้อเนี่ยเอาจากประสบการณ์นะครับและบทเรียนของการสอบนะโดยเฉพาะตำแหน่งของนักตรวจสอบภาษีใน85ข้อเนี่ยที่ไม่รวมกับภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับที่ไม่รวมกับภาษาอังกฤษเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องเกี่ยวกับการบัญชีการวิเคราะห์งบการเงิน อาจารย์ถือว่าเป็นสัดส่วนคะแนนที่สูงด้วย นะครับมีด้วยกันอยู่ตั้ง30ข้อที่ผ่านมานะครับ30ข้อเพราะว่าเรานั่งนับข้อสอบเนี่ยจากข้อสอบครั้งที่แล้วเนี่ยในตำแหน่งนักตรวจ เราจะเห็นได้ว่าเนี่ย30ข้อนี้คือเรื่องเกี่ยวกับบัญชีทั้งสิ้นเลย นะครับมา30คะแนน ก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่สูง นะประการต่อมาเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับภาษี นะประมวลรัษฎากรเนี่ยนะครับความรู้เกี่ยวกับกรมสรรพากรเนี่ย ในระบบภาษีเนี่ย นะครับมีอยู่40ข้อ ก็มากกว่าหลักการบัญชี10ข้อ นะครับ แล้วความรู้ทั่วไปนะเป็นข่าวสารเป็นเรื่องราวต่างๆเศรษฐกิจสังคมเทคโนโลยีเนี่ย ครั้งที่แล้วก็นับได้อยู่ตั้ง15ข้อ นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เยอะ เป็นเรื่องที่เยอะอยู่นะครับนี่ก็คือในสัดส่วนของ85ข้อที่ไม่นับรวมภาษาอังกฤษ นะวันนี้ใครดูคลิปนี้อยู่ก็ จะได้โฟกัสตัวเองถูกว่าหลักการบัญชีเรื่องวิเคราะห์งบการเงินเนี่ยฉันมีความแม่นยำหรือยัง นะครับเรื่องเกี่ยวกับภาษีเนี่ยโดยเฉพาะนักตรวจเนี่ย การถามเนี่ยนะมีความยากขึ้นนะครับเดี๋ยวลองไปดูว่ามันยากขึ้นถึง step ที่มีการคำนวณซึ่งต่างจากข้อสอบของเจ้าพนักงานนะครับในข้อสอบของเจ้าพนักงานเนี่ยส่วนใหญ่เป็นข้อสอบที่มีลักษณะของความจำเท่านั้น นะครับ ประการต่อมาใน85ข้อที่ไม่รวมภาษาอังกฤษเนี่ยของเจ้าพนักงาน ก็เห็นชัดอยู่แล้วว่าภาษีเนี่ยวันนี้ถ้าคุณเก็บเกี่ยวเรื่องของ กฎหมายประมวลรัษฎากรความรู้เกี่ยวกับกรมศุลกากรเนี่ยคุณมีชัยแน่นอน นะครับเพราะว่ามันทำให้คุณเนี่ยได้คะแนนไปถึง65คะแนนเพราะข้อสอบในรอบที่ผ่านมาของตำแหน่งเจ้าพนักงานเนี่ยกฎหมายอย่างเดียวเนี่ยประมวลรัษฎากรความรู้เกี่ยวกับสรรพากรเนี่ยมีตั้ง65ข้อ นะครับแต่เรื่องอื่นๆประกอบก็เยอะนะตั้ง20คะแนน นี่คือเรื่องอื่นๆที่ประกอบ นะครับ นี่ก็85ของเจ้าพนักงานก็พอที่จะทำให้เราเนี่ย โฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งลงไปแล้วจะไม่ทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่งอีก โดยเฉพาะความรู้เกี่ยวกับข่าวสังคมเทคโนโลยีเพราะมันมีด้วยกันอยู่ถึงตั้ง20ข้อ นะตั้ง20ข้อ นะครับก็ลองดูสิครับว่าระดับความยากง่าย นะระดับความยากง่ายเนี่ย ในการออกสอบเนี่ย4ข้อแรกเนี่ยเป็นของเจ้าเป็นข้อสอบจริงนะของเจ้าพนักงาน นะครับที่ทีมติวเนี่ยเขาก็จะรวบรวมข้อสอบจริงในสนามสอบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจากการที่นะส่ง นะครับพี่ๆรุ่นพี่เราเนี่ยไปเข้าสอบแล้วก็จำมาแล้วก็มาแต่งเป็นข้อสอบนะมาช่วยเอาไว้ให้รุ่นต่อๆไปได้เข้าติวเป็นฐานข้อมูล นะครับ เช่นในเรื่องของเจ้าพนักงานเนี่ย4ข้อก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของนักตรวจเนี่ย นะครับสิ่งที่เห็นชัดเลยก็คือว่า มันเป็นข้อสอบที่มีลักษณะของความจำ นะฉะนั้นอ่านชัดๆอ่านดีๆฝึกทำข้อสอบเยอะๆโอกาสติดสูงนะโอกาสติดสูงมากในตำแหน่งของเจ้าพนักงาน นะครับ เช่นจากข้อสอบจริงข้อนี้ถามเรื่องฐานของภาษี สิ่งที่เรารู้กันมาตลอดในเรื่องฐานของภาษีเนี่ย นะครับก็คือเรารู้ว่ามันเป็นมูลเหตุใช่ไหมนะครับเป็นมูลเหตุที่ทำให้ หรือนำไปสู่การเสียภาษีอากรเนี่ย นะเช่นฐานภาษีของบุคคลธรรมดาก็คือเงินได้สุทธิ นะเรียกว่าเงินได้สุทธิถูกไหมครับ หรือกำไรสุทธิของนิติบุคคลเหล่านี้ นะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็คือมูลเหตุที่นำไปสู่การอะไรครับเสียภาษีนะเสียภาษี ฉะนั้นเรื่องกำไรสุทธิเนี่ยใช่แล้วหนึ่งข้อเรื่องของยอดรายได้ นะเป็นรายได้ก่อนมันก็ถือว่าเป็นฐานที่นำไปสู่การเสียการจำหน่ายอะไรครับการจำหน่ายของนะแล้วก็มีกำไรจากต่างประเทศอย่างเงี้ยนี่ก็ใช่นะอันนี้อาจจะพิมพ์ ตกหล่นไปนิดหนึ่งในข้อคอควาย นะฉะนั้นในข้อนี้ผมบอกแล้วว่าอ่านดีๆอ่านชัดๆอ่านเยอะๆตำแหน่งเจ้าพนักงานเนี่ยลงเลยนะใครมีวุฒิที่ตรงเนี่ยลงสมัครสอบมีภาคกรแล้วอ่านให้เต็มที่คุณได้งาน300กว่าอัตราเนี่ยคุณได้แน่เรียกเกินอีก นะครับสู้นะครับฉะนั้นในข้อนี้เนี่ยคุณก็เห็นมันอยู่แล้วว่ามันไม่ได้ยาก นี่คือข้อสอบจริง นะก็ข้ององูเนี่ย ประการต่อมาก็เป็นเรื่องรายละเอียดและขั้นตอนของเมื่อมีการยื่นแบบทางอิเล็กอะไรครับทางอินเทอร์เน็ตยื่นแบบแล้วคุณจะไปชำระภาษีเนี่ย เรื่องนี้ก็ไม่ได้ใช่เรื่องยากเรื่องการไปชำระผ่านทางช่องทางใด นะชำระผ่านทางช่องทางใด นะครับในขั้นตอนที่กรมสรรพากรกำหนดเนี่ย นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ e-payment ผ่านทางช่องทาง ATM Internet Banking นะครับ เหล่านี้เนี่ยนะครับหรือคุณจะไปเลือกของผ่านจุดชำระเคาน์เตอร์เซอร์วิสต่างๆเขาก็มีให้พวกคุณ นะหรือ Pay as Post ก็ได้ทางไปรษณีย์อย่างเงี้ย ถูกไหมครับฉะนั้นในข้อนี้เห็นผมถึงบอกแล้วว่าเนี่ยเห็นไหมข้อสอบใน step ของเจ้าเนี่ยอ่านหนังสือดีๆชัดๆสอบได้แน่นอน นะสอบได้แน่นอนฉะนั้นในข้อนี้เนี่ยนะครับก็ขอบข้ององูถูกไหมครับนี่ก็คือช่องทางทั้งหมดที่เมื่อมีการยื่นนะแบบผ่านทางอินเทอร์เน็ตแล้วนะก็สามารถที่จะ อะไรครับไปชำระภาษีได้นะครับประการต่อมานะครับประการต่อมานะครับนี่ก็อีก2ข้อซึ่งเป็นข้อสอบจริงของเจ้าพนักงาน นะก็คือเรื่องของผู้ใด ไม่มีหน้าที่เสียภาษีบุคคลธรรมดา กับข้อใดไม่ใช่ภาษีที่กรมสรรพากรจัดเก็บ อันนี้เนี่ยคุณลองดูข้อ3เนี่ยนะอ่านหนังสือดีๆผมบอกแล้วโอกาสทำข้อสอบได้เพราะว่าคุณดูอย่างข้อ3เนี่ยคุณจะเห็นชัดเลยนะคนไทยที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเขาบอกว่าการเสียภาษีเนี่ยคุณนะ เป็นบุคคลเมื่อไหร่เริ่มต้นเมื่อคลอดอยู่รอดเป็นทารกเนี่ยนะคุณมีเงินได้เมื่อไหร่เข้าสู่กระบวนการทั้งเมื่อนั้น ห้างหุ้นส่วนสามัญเนี่ยก็เสีย ผู้มีเงินได้120,000ก็เสีย คุณลองดูข้ององูข้อสอบถามบุคคลธรรมดาแต่ข้ององูเป็นช้อยของนิติบุคคล นี่เห็นไหมอ่านหนังสือดีๆ เจ้าคุณได้งานแน่นะก็คือห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล ส่วนข้อ4ข้อใดไม่ใช่ภาษีที่กรมสรรพากรจัดเก็บเมื่อกี้ถ้าคุณอ่านประมวลรัษฎากรมาคุณเจอเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มธุรกิจเฉพาะอากรสแตมป์ทั้งหมด นะแต่คุณจะไม่เจอภาษีปิโตรเลียมเพราะมันเป็นเรื่องของ ที่เขากระจายอำนาจไปให้แก่มหาดไทยลงสู่ นะครับเป็นคนจัดเก็บ นะ ฉะนั้นในข้อ4เนี่ยนะครับก็ข้อกอไก่ ถูกไหมอ่านหนังสือให้ตั้งใจให้ชัดโอกาสมาแล้วรับเยอะด้วย นะครับ ประการต่อมาเนี่ยอันนี้ก็คือข้อสอบของนักตรวจหน่อย นะหรือนักวิชาการเนี่ยมันก็จะมีความยากขึ้นไปอีก step หนึ่งคุณลองดูอย่างเช่นข้อกอไก่อย่างเงี้ย ข้อ1อย่างเงี้ยข้อ1เขาบอกข้อใดไม่ใช่ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาไม่เกี่ยวข้องกับภาษีจะถามก็จะมีถามอ้อมๆอีกนะ choice ก็ยังจะมาหลอกงงๆอีกนะพงด12เนี่ยมันก็อยู่ในเรื่องของบุคคลธรรมดานะ91 94ก็อยู่นะ ถูกไหมแต่มันมี50พงด50มันเป็นนิติบุคคล นะแต่ได้มาตัดมาอยู่ choice ตัวเลือกหลังอย่างเงี้ยเนี่ยคุณเห็นไหมความยาก step มันจะเพิ่มขึ้นในระดับของนักตรวจสอบ นะทีนี้เนี่ยคุณต้องรู้อย่างองคาพยพต้องรู้แบบครบเลย ถูกไหมครับ อย่างข้อหนึ่งอย่างเงี้ยก็ต่อข้อขอไข่ ก็มีความยากอยู่ เด็กชายกอเป็นบุตรของนายขอได้รับรางวัล1 ล้านเด็กมีเงินได้เด็กก็ต้องเสียภาษีแต่การเสียเนี่ยมันทำไมอยู่แล้วล่ะครับมันก็เป็นหลักทั่วไปที่ผู้ปกครองผู้แทนโดยชอบธรรมเนี่ยนะเป็นผู้ยื่นแทนก็นายขอ เห็นไหมผมว่า step มันจะเพิ่มขึ้นเลเวลมันจะมาแล้วมันยากขึ้นกว่านะว่ามันมีคำนวณด้วยนะในนักตรวจเนี่ย นะครับในข้อสอบที่ให้พวกเราเตรียมตัวสอบเนี่ยมีอยู่เหล่านี้นะครับ ลองดูนะครับข้อต่อมาเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องของบริษัทนะบริษัทก็เป็นเงินภาษีเงินได้นิติบุคคลใช่ไหมลูกนะภาษีเงินได้นิติบุคคลเมื่อเป็นภาษีเงินได้นิติบุคคลเราก็ต้องไปดูฐานนะเท่าไหร่ครับ3 ล้านไหมอ๋อมันเกิน3 ล้านมัน 20% ใช่ไหม นะแสดงว่าข้อ5อันนี้มัน5 ล้านมันก็ 20% ของ5 ล้านนำไปสู่การเสีย เนื้ออยู่นะก็เป็นเท่าไหร่เนี่ย20กดเครื่องคิดเลขดูสิมันก็ได้ข้อคอควายอย่างเงี้ยเนี่ยก็ต้องคำนวณอีกเราต้องรู้ฐานมันอีกแล้วก็ต้องไปรู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วถึงคำนวณเป็นเพราะว่ายอดมันออกมาเป็นยอดที่คำนวณแล้ว นี่คือนักตรวจ เห็นไหมครับมีความยากขึ้น รวมไปถึงข้อนี้ เป็นเรื่องที่ในการสอบครั้งที่แล้วออกมาบ่นกันก็คือว่ามันเป็นเรื่องความรู้รอบตัวเราอ่านประชาคมอาเซียนไปนะแต่ปรากฏว่า มันออกประชาคมอาเซียนจริงแต่ไปออกลึกเลยนะออกในส่วนของจำนวนประชากร นะของประชาคมอาเซียนเนี่ยมันมีข้อใดนะข้อใดถูกนะ มันก็คือ600กว่าล้านคนเนี่ย นี่คือสิ่งที่ผมกำลังนำเสนอ สู่ทุกท่านในการเตรียมสอบนะครับที่ผมกำลังบอกคุณก็คือว่า 1. ถ้าใครสอบเจ้าพนักงานนักวิชาการพัสดุ นักวิชาการพัสดุเนี่ยไอเรื่องของพัสดุเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยมันง่ายมันเตรียมสอบได้มันออกข้อสอบซ้ำๆวนๆ ภาษีนะนักวิชาการพัสดุกับเจ้าเนี่ยมันเตรียมตัวด้วยกันนะครับมันอ่านกฎอะไรครับประมวลรัษฎากรฝึกทำข้อสอบมันถ้ามันตั้งใจมันสอบได้ ไม่ยาก นะครับ ส่วนนักตรวจสอบเนี่ย มันคือการบูรณาการตนเองย้อนกลับไปตั้งแต่เรื่องบัญชีและไอ้บัญชีเนี่ยมันออกแบบตั้งแต่พื้นฐานขึ้นมาเลยนะอย่างลูกศิษย์รอบที่แล้วเนี่ยที่ก็สอบได้หลายๆคนเนี่ยนะเขาก็บ่น นะครับเขาบอกโอ้โห มันเล่นซอยแบบบางทีกลับย้อนกลับไปอีกนะครับไม่ได้ดูในเรื่องนี้มาไม่ได้รู้เรื่องสินทรัพย์เรื่องอะไรอย่างนี้มานะครับ บัญชีเบื้องเล่มนั้นเล่มนี้ไม่ได้ดูมานะมันเป็นการกระจายนะครับมันจะไปโฟกัสตรงใดตรงหนึ่งก็ยาก นะครับก็มีทั้ง30ข้อ มาต่อยอดด้วยภาษีที่คุณเรียนมาเนี่ยไปภาษีเนี่ยนะก็มีหลักทั่วไปก่อน นะครับเมื่อมีหลักทั่วไปที่คุณได้ก็ไปบวกของการภาษีที่จะต้องคำนวณออกมาเป็นตัวเลขในส่วนของนักตรวจสอบ นะครับ นี่ลองดูรายละเอียดนะสิ่งที่คุณผมเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยสั่งผลิตไปนะตอนนี้ก็มี inbox เข้ามาอยู่นะเป็นร้อยคนเนี่ยก็ต้องผลิตเอกสารส่งให้ทุกคนได้เตรียมตัวอ่านก่อนนะครับเอกสารที่ผลิตเนี่ยนะครับที่ส่งให้ทุกคนต้องได้เนี่ยเช่น ในเรื่องของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดารายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับก็ชัดเจนนะทำเอกสารมาเนี่ย นะครับก็ตั้งแต่เรื่องนะครับทุกเรื่องอะไรนะครับรวมไปถึงเรื่องการคำนวณเนี่ยนะครับคุณก็ลองดูในหน้าจอเนี่ยประกอบนะครับเรื่องของการคำนวณอย่างไรในเอกสารมีรายละเอียดให้ชัดเจนทั้งหมดใครมีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดารายละเอียดทั้งหมดชัดเจนแหละครับในส่วนนี้เนี่ยนะผมเลื่อนเร็วไปนิดนึงนะเดี๋ยวตาลายนะครับ นั่นเนี่ยนะครับรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยตัวอย่างพระมีตัวอย่างสามีมีเงินได้แต่ภรรยาไม่มีเงินได้สามีจ่ายเบี้ยประกันอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างในเอกสารหนังสือที่เราส่งให้ประกอบการติวนะครับ นี่ก็คือส่วนที่1นะครับเรื่องเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยนะครับเนี่ยในเอกสารชุดนี้รวมไปถึงมีศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยนะศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องกับอะไรครับการสอบนะครับมีถามตอบให้ด้วยนะครับเนี่ยนะครับ นะลองดูเนี่ยนะครับมันเปิดให้เราพวกเราดูทั้งหมดไม่ได้เนี่ย มันจะช้าเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะ ให้ดูรายละเอียดเอกสารมีตัวอย่างที่1มีการคำนวณอันนี้ใครเป็นตำแหน่งนักตรวจสอบก็จะได้มีตัวอย่างประกอบการคำนวณให้กับพวกเราในเอกสารที่ส่งนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของเงินได้บุคคลธรรมดานะครับมีเรื่องของ ต่อมาเรามาดูความรู้ทั่วไปนะเกี่ยวกับ กรมสรรพากรตั้งแต่วิสัยทัศน์ที่มีการเปลี่ยนใหม่เนี่ยก็เป็นองค์กร ชั้นนำที่จัดเก็บภาษีอากรอย่างโปร่งใสเป็นธรรมด้วยนวัตกรรมและบุคลากรคุณภาพใช่ไหมครับเพื่อสร้างสรรค์เสถียรภาพทางการคลังอย่างเงี้ย นะครับนี่ก็เป็นในส่วนของวิสัยทัศน์ ถูกไหมครับความรู้ทั่วไปเนี่ยก็จะมีทั้งหมดตั้งแต่อธิบดีคนนั้นคนนี้ยื่นแบบผ่านเว็บไซต์ทำยังไงนะครับประวัติการจัดเก็บภาษีนะประวัติการจัดเก็บภาษีเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ขนอนอะไรจังกอบยังไงอย่างเงี้ยนะครับที่เคยออกสอบมาเนี่ยนะครับก็ประวัติศาสตร์ภาษีก็มีเรื่องหลักการจัดเก็บภาษีเนี่ยในเอกสารก็มีนะครับ นะเรื่องการจัดเก็บภาษีโดยเฉพาะเรื่องความรู้เกี่ยวกับภาษีตั้งแต่รายรับนะตั้งแต่รายรับและรายจ่ายของรัฐบาลนะรายรับของรัฐบาล นะครับมีกี่ประเภทอย่างไรยังไงใช่ไหมครับอันนี้ก็อยู่ในเอกสารที่เราส่งแล้วก็มีประกอบคลิปติวด้วยเพราะ ในกลุ่มเนี่ยก็จะทยอยติวตามเอกสารที่ได้ส่งให้กับพวกเรานะครับ ประการต่อมาเนี่ยนะครับสิ่งที่อยากให้พวกเรานะครับเพิ่มนะก็คืออยู่ในเอกสารก็คือตารางสรุปข้อสอบภาษี หมายถึง ถ้าอาจารย์ย้อนกลับไปดูข้อสอบไปหลายครั้งเนี่ยมันก็จะมีข้อสอบเหล่านี้ที่วนเวียนอยู่ในสนามสอบเช่นการเสียภาษีบุคคลธรรมดาจะใช้เกณฑ์อะไรยังไง นะครับ ในเรื่องของนะครับ เรื่องเบอร์โทรศัพท์ศูนย์บริการข้อมูลสรรพากรอย่างเงี้ยก็ออกบ่อยๆเว็บไซต์นะครับ นะเว็บไซต์นะครับ อากรสแตมป์มีกี่ลักษณะเหล่านี้เนี่ยนะครับสีอะไรอย่างไงเนี่ยนะครับก็เป็นตารางสรุปข้อสอบทั้งหมดให้นะก็อยู่ในหนังสือที่ส่งให้นะครับพอตารางสรุปข้อสอบเสร็จเนี่ยก็จะมีเรื่องของการสรุปนะสรุป ข่าวสารสำคัญสำคัญเช่นนะเรื่องของ EEC นะที่เป็นเรื่องโด่งดังชอบออกข้อสอบ EEC เรื่องของหลักการธรรมาภิบาลนะบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีที่ออกข้อสอบนักวิชาการครั้งที่แล้วอย่างเงี้ย นะครับก็มารวมในเอกสารที่ส่งเรื่องเศรษฐกิจพิเศษอย่างเงี้ยนะครับ อาเซียนนะอาเซียนอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับเรื่องมาตรการแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติอันนี้ก็คือสรุปเรื่องราวเกี่ยวกับความรู้นะครับเรื่องมาตรการโควิดเยียวยาผลกระทบโควิดนะที่ได้รับเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับประเด็นสำคัญที่ทุกตำแหน่งต้องจำหมายถึงว่าถ้าใครท่องจำตารางเหล่านี้ไม่ได้ไม่ต้องไปสอบแล้วทุกตำแหน่งเพราะเป็นเรื่องพื้นฐานนะเรื่องพื้นฐานเนี่ยที่จัดมาอยู่ในตารางเหล่านี้นะครับก็ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องไปสอบเอาไปแบบนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องรู้อะนะครับเราชนะไทยชนะอะไรเหล่านี้นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของเอกสารอันนี้เปิดให้ดูเฉยๆว่าคุณที่ส่งให้คุณเนี่ยนะครับคุณจะได้รับ นะในราคา999 บาทเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณได้อะไรคุณได้แต่สิ่งที่เขาคัดสรรดีๆไปแล้วนะครับเขาตัดทำให้คุณเต็มที่ทั้งอาจารย์ที่มาสอนเนี่ยระดับ อะไรครับผู้ เขาเรียกว่าอะไรนักตรวจสอบอย่างเงี้ยนะเขาไม่ใช่ นะครับมีความรู้ความสามารถแล้วเขาก็มีประสบการณ์โดยตรงเขามองทะลุสิ่งที่เป็นข้อคำถามอยู่แล้วนะครับเขาอยากช่วยพวกเราในยามวิกฤตเหล่านี้เนี่ยนะครับเขาก็ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับพวกเราถูกไหมครับประการต่อมานะครับ ข้อสอบก็มีไม่รู้กี่เกือบ 200-300 ข้อเนี่ยข้อสอบเนี่ยนะครับที่ส่งไปกับหนังสือพวกเราเนี่ยพร้อมเฉลยแล้วก็พร้อมคลิปบรรยายให้นะเนี่ยว่าทำไมถึงอย่างนั้นอย่างนี้ตรงไหนที่เป็นต้องควรเปลี่ยนแปลงตรงไหนมีหลักคิดในการทำข้อสอบเนี่ยนะครับที่ส่งให้กับพวกเราเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของเงินได้นิติบุคคลนะเอกสารเงินได้นิติบุคคล ก็ชัดเจนรายละเอียดเนี่ยเขาทำมาให้พวกเราได้อย่างนะครับ มีเนื้อหาสาระชัดเจนนะครับนะตรงไปนะครับตรงมาในประเด็นข้อสอบต่างๆนะนิติบุคคลนะครับ อันนี้ก็จะพูดเฉพาะของนักตรวจสอบก็คือในเรื่องของหลักการบัญชีแล้วก็วิเคราะห์งบการเงิน ก็ เอกสารเนี่ยนะครับก็จะมีเอกสารเช่นมีตัวชี้ว่าตรงไหนออกข้อสอบบ่อยนะในเอกสารเนี่ยนะครับก็ครบทั้งหมดนะครับนักตรวจสอบก็จะได้ เรื่องของอะไรครับหลักการบัญชีเอาไปทบทวนและวิเคราะห์งบการเงินพร้อมฝึกทำข้อสอบต่างๆเนี่ยนะครับรายการบัญชีสินทรัพย์ต่างๆอย่างเงี้ยนะครับแบ่งออกเป็น2เพศสินทรัพย์หมุนเวียนสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนหนี้สินอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมก็ นะครับได้ฟังจากอาจารย์ที่เขาสอนเนี่ยนะครับ นะหลักการบัญชีอันนี้ก็ทำเป็นเอกสารสรุปเป็น PowerPoint รู้สึกว่ามีข้อสอบเยอะมากนะครับที่อาจารย์เขาฝึกให้กับพวกเราเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นข้อสอบที่จะต้องฝึกคำนวณนะครับปรับปรุงรายการยังไงเนี่ยคำนวณกันด้วยนะครับแบบฝึกหัดท้ายบทมีแบบฝึกหัดให้พวกเราทำเนี่ยในเอกสารมันหนาอยู่อาจารย์เปิดได้หมดเพราะเอกสารทั้งหมดที่ส่งให้เนี่ยโอ้มัน500กว่าแผ่นเนี่ยนะครับมัน โอ้โหมันเยอะนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ตอบคำถามจาก inbox เข้ามาสอบถามเยอะเพราะว่าไอ้199เนี่ยจะได้อะไรอย่างไรเนี่ยก็ตอบให้ชัดเจนทั้งหมดแล้วก็บอกรายละเอียดเนื้อหาการเตรียมตัว วันนี้จะมีข้อสอบนะครับสัก20ข้อเป็นการที่บอกว่ากระตุ้นหน่อยสิเอาหรือยังพร้อมยังเนี่ยที่จะเตรียมตัวสอบเนี่ยไหนเอาข้อสอบมา20ข้อ มาเปิดนะมาเปิดประเด็นมาเปิดความรู้ก่อนที่จะไปหาตำรับตำราหาหนังสือมาสอบหรือจะลงในคอร์สติวเนี่ยนะครับก็999 บาทศิษย์เก่าก็800นะครับ88 บาทเนี่ยนะครับพร้อมเอกสารเนื้อหาต่างๆเนี่ยครบถ้วนนะครับแล้วอัปเดตข้อมูลเช่นนะครับถ้าระหว่างก่อนมีการประกาศสอบมีข่าวสารสำคัญใดๆเพิ่มเข้ามาก็อัปเดตให้มีข้อสอบอะไรสำคัญสำคัญก็อัปเดตให้นะมีประเด็นอะไรที่น่าออกสอบก็อัปเดตลงไปในกลุ่มเพราะพวกเราจะมีกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม LINE หรือกลุ่ม Facebook ที่เราจะเข้านะไปร่วมกันนะร่วมติวนะด้วยกันนะครับถามตอบกันได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะเพื่อให้เสียเวลาในค่ำคืนนี้เนี่ยมาดูข้อสอบสัก20 ข้อเป็นการกระตุ้นพวกเรานะครับโอเคนะครับรายละเอียดต่างๆจาก inbox ที่ถามเข้ามาเยอะวันนี้ตอบหมดทุกประเด็นแล้วก็อย่าลืมนะครับนะตอนนี้เอกสารสั่งเข้ามา100 เล่มเนี่ยส่งไปหมดแล้วใครจะสั่งก็รีบสั่งเพราะต้องรออีกระยะเวลาหนึ่งนะครับที่ก็จะรีบทำให้พวกเราแหละเพราะรู้ว่าเดี๋ยวเผื่อโควิดมันลดจำนวนคนแล้วเดี๋ยวเขาจัดสอบแน่เพราะคนเขาขาดเยอะนะครับก็จะได้ให้พวกเราเนี่ยถึงมืออ่านติวอ่านติวนะครับให้เป็นครั้งนี้ในรอบที่เราจะได้บรรจุนะครับสมกับความที่อาจารย์ทุกท่านเนี่ยเขามีเจตนาดีนะที่จะให้พวกเราได้เข้าร่วมติวกันนะได้อ่านเอกสารดีในราคาที่นะครับถูกนะครับโอเคนะครับเรามาติวกันสัก20 ข้อต่อเลยครับผม